ทุกคน บางทีเนาะ อยากจะพูดตรงๆเลยว่าคำถามแต่ละคำถามเนาะที่เราเห็นกันเนี่ย อยากจะให้ทุกคนคิดก่อนถามสักนิดนึงเพราะว่า บางทีมันเป็นคำว่าละเอียดอ่อนมาก และก็อีกอย่างเซนซิทีฟต่อทุกคนที่แบบว่าอยู่ในโลกแห่งความ ที่ต้องช่วยเหลือตัวเอง แต่ว่าถามสาวสว่าง ก็ไม่มีผลข้างเคียงเนาะเพราะว่าเจอทุกเรื่องแล้วแหละเจอทุกเรื่องจริงๆแล้วทีนี้มันมีคำถามอยู่ว่า โง่หรือฉลาดเนี่ยแต่งงานกับฝรั่งตัวเองไปทำงานงกๆไม่เคยได้หยุดพักผ่อน คืออะไรยังไงก่อน คนอื่นน่ะเขาหาผัวฝรั่งน่ะ ให้ได้ดีดีเลยนะเขาไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบคือ ทำอะไรให้กับคนอื่นมากมายถึงขนาดนี้ นี่คือคำถามที่สาวสว่างเจอ แล้วทีเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น ก็อยากจะมาบอกนะคะว่าจะมาตอบคำถามตัวนี้เพราะว่ามันรู้สึกว่าใกล้เคียงตัวเองมากเลย <laughs> คำถามนั้นมันเหมือนกับกระแทกหน้าอกเรามากแล้วก็เหมือนกับกระจกส่องมาที่เราโดยตรงเลยว่า เราทำงานงกงกเนี่ย เราโง่หรือเป็นควายหรือเปล่านะคะ ถ้าใจจริงก็อยากจะบอกว่าเพื่อตัวเองค่ะไม่ได้เพื่อสามีไม่ได้เพื่อ คนอื่นที่แบบว่า จะเป็นอะไรก็ตามนะ คนอื่นน่ะก็จะมีส่วนร่วมก็คือพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวเรานั่นคือส่วนน้อยนะคะทุกคนนี่คือทำความเข้าใจอีกรอบหนึ่งนะแต่ทีนี้ เราทำเพื่อตัวเองน่ะเป็นหลัก เพราะอะไรเราอยู่ต่างประเทศนะเราต้องหาเช้ากินค่ำแล้วก็ขยันช่วยเหลือตัวเอง ไม่ใช่ว่ารอให้เขาช่วยเหลือเราถึงกระทั่งเป็นสามีเราก็ตามเถอะทุกคนอันนี้เขาไม่เคยคิดจะมาช่วยเราหรอก เอาตรงๆนะพูดโดยเชิงที่เราคิดบวกอย่าไป negative ถ้า negative ปุ๊บนะอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง แต่งงานจะบอกว่าพี่ไทยก็ตามจะบอกว่าพี่หลังก็ตามนะ ก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเลยมันไม่มีอะไร108ที่แบบว่าที่เข้าข่ายว่า ร้อยทั้งร้อยมันได้เท่ากันหมดเขาจะให้เรา เข้าใจนะส่วนลึกๆที่เขาบอกว่าบางคนก็มาเล่าต่อไม่ผิดนะบอกว่าไม่ผิดเลยที่บอกว่าโอ๊ยบางทีน่ะ ผัว รักเมียมากกว่าพ่อและแม่ อันนี้เข้าใจเลยความคิดเห็นน่ะ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเราอะ หาเงินทางฝั่งนี้ทุกคนหาเพื่อใครอะก็หาเพื่อตัวเองทำงานเพื่อใครก็เพื่อตัวเองเพราะว่าถ้าเราไม่ทำนะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ อ่ะ เพราะอะไรเหรอ ใครจะมานั่งเลี้ยงดูเรา แม้กระทั่งรัฐบาลเขาก็ยังคิดหนักเลยนะ เพราะอะไรเงินมันก็น้อยลงทุกปี มันไม่มีใครอยู่ได้ 100% แบบไม่ต้องทำอะไรแล้วเขาจะให้อะไรเราฟรีๆหมด ที่นี่ไม่มีคำว่าฟรีแล้วนะคะ ปัจจุบันเนี้ยพ.ศ.ที่เท่าไหร่ 2024 แล้วทุกคนตื่นนะคะ บางทีต้องตื่น เราไม่ได้มาหวังเกาะเขากิน เพราะว่ายังไงเราก็เกาะไม่ได้ ไอ้คนไหนที่แบบผัวเลี้ยงดูดีน่ะ ไม่ว่ากันนะ ขอให้ดีอย่างนั้นตลอดรอดฝั่ง เพราะว่าสาวสว่างเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ผัวรวย ผัวคนทำงานหาเช้ากินค่ำแล้วทีเนี้ยโดยเฉพาะมาจิกประเด็นตัวนี้ปุ๊บเนี่ย โอ้อยากจะให้คนที่ถามนะ มายืนอยู่จุดนี้บ้าง แล้วคุณจะได้เข้าใจนะ แล้วไม่ต้องไปแพรว่า เฮ้ย ไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปทำความเข้าใจกับตัวเองว่าตอนนี้ตัวเองได้ผัวยังไง ไม่ค่ะ มันคนละส่วนกัน ส่วนของเราก็คือส่วนของเรานะคะ ส่วนของคุณก็คือส่วนของคุณ นี่คืออยากจะบอกให้ตรงจุด เพราะว่าเท่าที่เรามาฟังกันหรือว่ามาเล่าสู่กันฟังเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากๆสำหรับใครๆหลายคนที่เขาเจออุปสรรคตรงนี้นะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเราน่ะชอบทำงานแล้วก็เป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้ด้วย ถามว่าแฟนให้อยู่บ้านไหมให้อยู่ แต่เขาเลี้ยงแบบคนที่เขาเรียกง่ายๆคุณก็ต้อง follow up บางคนก็บอกว่าจะมานั่งทำไมให้เขาจะทำอะไรสักอย่างต้องมานั่ง follow up ไปหาคนใหม่เลยดีกว่าไหม หาคนใหม่นะมันหาง่าย แต่หาคนที่ใช่อะมันหายาก จริง หาคนที่ใช่นะคือหมายถึงเขาเข้าใจตัวคุณดี เขารู้ไม่ใช่แค่นิสัยเขารู้สันดานคุณเลย นี่แหละจุดที่อยากจะพูดจริงๆเลย หลายครั้งต่อหลายครั้งที่สาวสว่างไม่ได้แบบมาเน้นแบบจิกคออย่างนี้นะ มัน hard จริงๆ เพราะมันเหมือนกับทิ้งปมไว้ให้กับใครสักคนหนึ่ง ถ้าเราไม่เข้าใจเมียฝรั่งที่เขาต้องทำมาหากินทางต่างประเทศนะ แล้วเรามาสื่อในลักษณะนี้ทุกคน มันรู้สึกว่าคุณจะพูดอะไรก็ได้อะไรทำนองนี้มันใช่นะ แต่คุณต้องเข้าใจว่าคนที่อยู่ทางนี้เขาทำมาหากินจริงๆ แล้วเขาก็คิดเพื่อตัวเขาเอง แล้วฐานะหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ มันไม่จำเป็นที่นี่เขาไม่ได้มองกันที่ฐานะ เขาดูแค่ว่าคุณเป็นคนดีพอไหม ถ้าคุณเป็นคนดีคุณก็อยู่ที่ไหนก็ได้ คุณจะทำอะไรอ่ะ คุณก็ทำไป งานการคุณมีคุณทำไปนะกำไรชีวิตของคุณ คุณอยากได้อะไรคุณก็จัดเอง เขาไม่มานั่งดูถูกว่าใครเป็นยังไง นั่นคือนิสัยคนที่นี่ แต่มีแต่พี่เราเองนี่แหละทุกคนค่ะนะคะ ถ้าใครได้ดี อันนี้ไม่ได้เหมารวมนะ ถ้าใครนะคะ ได้ดีแล้วนะ ชอบมาทะแยงมุมว่าคนนั้นเสีย คนนี้แปลกเนาะ เออ คนนั้นไม่ดีเลย ไปหาผัวฝรั่งยังไง หายังไงแล้ว หาแล้วยังไม่เจออีกเหรอ คนได้ดีมีสุขคนเยอะแยะไป ร่ำรวยเงินทองมีเยอะแยะไป อะไรไปได้ฝรั่งตกกระป๋อง ไปได้ฝรั่งขี้นก โอ้ยแม่เจ้า อยากจะบอกจริงๆเลยว่า คุณไม่เจอกับตัวเอง คุณจะไม่รู้สึกหรอกค่ะ อือฮึ ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้กับตัวเองเมื่อไหร่นะ คุณจะรู้ทันทีว่านั่นน่ะ หัวอกของเมียฝรั่งทุกคนก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ เราเป็นหนึ่งในนั้นนะทุกคนนะ แต่ด้วยความที่ว่าเราเข้าใจทางฝั่งสามี เราเข้าใจตัวเอง เราไม่ได้เข้าใจว่าเราจะมาทำอะไรเพื่ออยากจะได้ของเขานะคะ สาวสว่างบอกเลยว่าเมียฝรั่งทุกคนนะ คือให้ความสมดุลตัวเองไม่เหมือนกันหรอก ให้อยากได้อะไรอ่ะไม่เหมือนกัน ความอยากความมุทะลุมันไม่เท่ากัน อย่างเงี้ยมันไม่เปรียบเทียบกันเลย ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกันว่าใครดีกว่า ใครเหนือกว่า หรือใครเก่งกว่า อันนี้เหมือนกับ เนาะ คำถามนี้นะ ให้กับย้อนมองตัวเอง เหมือนกับกระจกบานนั้นอะมองตัวเองก่อน ถ้าเราดีกว่าคนที่คุณมาบอกว่าเขาแย่กว่า เขาแต่งงานกับฝอแล้วเขาได้ แค่นี้ต้องมาทำงานงงๆ คุณต้องถามตัวเองก่อน คุณดีกว่าเขาตรงไหน แล้วจุดไหนที่เขาเสียเขาแย่ เขาพูดอะไรบ้างให้คุณฟัง หรือเขามาเล่าประสบการณ์อะไรให้คุณฟังบ้าง ตัวนี้ไปเน้นมาชัดๆ เก็บรายละเอียดทุกข้อก่อนนะคะ แล้วค่อยมาตั้งโจทย์แล้วก็คำถามที่ละเอียดกว่านี้สาวสว่างชอบนะคนละเอียด แต่ว่าอย่าตั้งคำถามมั่วซั่วขึ้นมา เพื่อจะให้ตัวเองดูดีแล้วคนอื่นดูแย่ มันไม่ใช่คนที่จริงนะคะ เดี๋ยวต้องขอตัวไปกินข้าวก่อน มาพูดนิดนึงก่อนนะคะ ทุกคนมันไม่ไหว มันหูฉี่ขึ้นเลยอะ่ะ เออ มันปี๊ดปี๊ดปี๊ด <laughs> ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าใครได้ฟังเรื่องราวจากสาวสว่างตรงนี้แล้ว คิดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ เพราะว่าอยากจะรู้จริงๆเลยว่าชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับอะไร หรือยังไงเป็นดีมีสุขยังไงบ้างเนาะนี่แหละค่ะ ประสบการณ์ที่อยู่ที่นี่นานๆ มันก็สอนให้เราพูดมากเป็นอย่างนี้ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆที่มาติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ FC ทุกท่าน บ๊ายบาย ไปกินข้าวก่อน